ค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตแปลง D1 นะคะ อยู่ชิดติดถนนลาดยางถนนนย3022 ช่วงกิโลเมตรที่2+200 นะคะ แปลงนี้ค่ะเนื้อที่3ไร่3งาน 33.7 ตารางวาค่ะ ราคาตารางวาละ 8,500 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ภายในแปลงนี้มีกล้วยนะคะ ให้ผลผลิตแล้วด้วยนะคะ เห็นไหมคะ กล้วยเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราอยู่กันที่หน้าแปลงนะคะ ส่วนข้างๆเนี่ยมี การขุดบ่อนะคะสำรองน้ำไว้เพื่อการเกษตรให้ด้วยนะคะ ส่วนท้ายแปลงด้านโน้นนะคะ ก็คือคลอง 16 ค่ะ เป็นคลองธรรมชาตินะคะ มีแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรตลอดทั้งปีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือบรรยากาศของสถานที่จริงนะคะ ดูร่มรื่นสวยงามมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่ดิน อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะทำการเกษตรได้ปลูกบ้านสวนได้นะคะ ระหว่างผ่อนนะคะ ก็สามารถเข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีเหมือนกันนะคะสำหรับแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่ใหญ่มาก หรือจะสร้างคฤหาสน์ริมน้ำก็ได้นะคะ จะทำธุรกิจก็ได้นะคะสำหรับแปลงนี้เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ ตารางวาละ 8,500 บาทนะคะ หากจะซื้อสดโฉนดก็พร้อมโอนนะคะ เนื้อที่ 3 ไร่ 3 งาน 33.7 ตารางวานะคะ โอ้โห นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นค่ะ เนี่ยค่ะ จุดสังเกตนะคะ เรามีต้นตาลคู่ด้วยอุดมสมบูรณ์นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็มีเพื่อนบ้านแล้วด้วยนะคะ เห็นรังนกไหมคะ โอ้โห เราอยู่กับธรรมชาตินะคะ เสียงนกนะคะ เนี่ยค่ะ ถนนหน้าแปลงก็ยังมีอีกนะคะ นอกจากเรามีถนนลาดยางข้างหน้าใช่ไหมคะ ด้านข้างนั้นก็มีถนนเป็นทางสาธารณะอีกนะคะ เห็นไหมคะ นี่ถือว่าตอบโจทย์คุณลูกค้าที่สนใจที่ดินแปลงใหญ่นะคะ แปลงละ3ไร่กว่าๆมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนัดชมที่ดินซื้อที่ดินติดต่อหาคุณตุ๊กได้เลยนะคะ เสน่ห์ของที่นี่ก็คืออยู่ชิดติดคลองและมีพื้นที่งอกด้วยนะคะ เกือบๆ3งานเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ถือว่าแปลงนี้คุ้มค่ามากๆนะคะ ซื้อที่ดิน3ไร่กว่าๆแต่ได้พื้นที่งอกอีกก็เกือบ4ไร่ไปเลยนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงก็ติดต่อหาตุ๊กได้เลยที่เบอร์ 0992216289 ค่ะกราบขอบคุณค่ะ